ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หากเจ้ากล้าเข้าไปล่ะก็ ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่านารีเป็นเหตุแท้ๆนางจึงทำใจแข็งหันหลังเดินออกไปเรียกแม่นมหูให้มาคุยธุระบางอย่าง ท่านหญิงมีอะไรรับใช้หรือเพคะจนถึงตอนนี้แม่นมหูก็ยังเข้าไปข้างในไม่ได้แต่เมื่อครู่ตอนที่อยู่ในตำหนักเซี่ยวเยเว่ยังได้พบกับพระชายาอยู่ครู่หนึ่ง เสียนเฟยถามว่าแม่นมเจ้าก็ได้เห็นมาแล้วตามความคิดเห็นของเจ้าพระชายาชูมีเรี่ยวแรงมากพอที่จะคลอดได้หรือไม่ แม่นมหูลังเลอยู่ครู่หนึ่งนี่ท่านหญิงอย่าได้กังวลใจไปเลยเพคะมีหมอหลวงอยู่ตั้งมากมายขนาดนี้พระชายาจะต้องไม่เป็นไรแน่ เสียนเฟยบีบมือแน่นในตาเย็นชาเคร่งขรึมนางจะเป็นไรหรือไม่เป็นไรข้าก็ไม่สนใจเลยสักนิดข้าสนเพียงแค่ว่าหลานชายของข้าจะปลอดภัยดีหรือไม่มีคำพูดหนึ่งที่ข้าต้องพูดกับเจ้าไว้ก่อนหากวันนี้มีปัญหาอะไรในระหว่างการคลอดข้าจะเลือกปกป้องแค่ลูกไม่ปกป้องคนแม่ใครๆในที่แห่งนี้ต่างก็คิดเช่นนั้น แต่เจ้าห้าเป็นคนดื้อด้านเมื่อถึงเวลานั้นขึ้นมา เจ้าต้องหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อกันเขาออกไปข้ากลัวว่าเขาจะตามเข้าไปในห้องคลอดด้วย แม่นมหูตกใจจนผงะนี่ ท่านหญิงท่านจะมองโลกในแง่ร้ายเกินไปแล้วนะเพคะตอนนี้ยังไม่เริ่มคลอดเลย เสียนเฟยพูดว่าแม่นม เจ้าอยู่ในวังก็คงเคยเห็นบรรดาท่านหญิงคลอดลูกมาไม่น้อยใช่หรือไม่หรือเจ้าไม่รู้สถานการณ์ในตอนนี้ของนางว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะคลอดเด็กถึงสามคนไหว สีหน้าของแม่นมหูถึงกับซีดไปเล็กน้อยแต่หากเกิดอะไรขึ้นกับพระชายาจริงๆเด็กในครรภ์ก็ย่อมเกิดเรื่องไปด้วยเป็นธรรมดา ท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะสามารถปกป้องเด็กเอาไว้ได้หรือเพคะ เสียนเฟยกดเสียงลงแล้วพูดว่า เมื่อก่อนตอนที่ข้าคลอดองค์หญิง ส่วนเท้าขององค์หญิงออกมาก่อน สุดท้ายนางผดุงครรภ์ก็ดึงองค์หญิงออกมาจนได้ หากว่ามันไปถึงขั้นนั้นจริงๆก็มีแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้นแล้ว หลังจากได้ยินคำพูดประโยคนี้แม่นมหูก็ตกใจจนหน้าซีดเผือดรีบพูดขึ้นว่านั่นจะเหมือนกันได้อย่างไรล่ะเพคะเรื่องของท่านในตอนนั้น มันเพราะตำแหน่งของทารกในครรภ์อยู่ผิดที่อีกทั้งเท้าทั้งสองก็ยื่นออกมาแล้ว แต่พระชายาคือขราสามณเพกถ้าฝืนดึงออกมาดื้อๆมันจะไม่เท่ากับหมายชีวิตคนทั้งคนหรอกหรือไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดท่านหญิงท่านต้องคิดให้รอบคอบนะเพคะ อย่าหุนหันพลันแล่นไทเฮาจะไม่ทรงอนุญาตให้ทำเช่นนั้นแน่ กระทั่งแม่นมหูก็ยังไม่เห็นด้วยกับวิธีการเช่นนี้ของนางจึงอดโมโหไม่ได้หากไทเฮาทรงอยู่ที่นี่พระนางจะต้องทรงเห็นด้วยแน่เจ้าไม่รู้หรือว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นเช่นไรไทเฮาทรงตั้งตารอคอยเหลนชายมานานเพียงใดทรงตั้งตารอคอยจนพระทัยแทบจะขาดรอนรอนให้ได้อยู่แล้วหากครั้งนี้เกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นมา ไทเฮาจะยังทรงสบายดีได้อยู่หรือพระชายาฉู่คนนี้ตายไป ก็ยังมีพระชายาฉู่คนใหม่ได้แต่ไทเฮาจะทรงอดทนต่อความทรมานสิ้นหวังเช่นนี้ไปได้อีกสักกี่ครั้ง ก็นึกย้อนกลับไปคิดถึงความสิ้นหวังครั้งแล้วครั้งเล่าของไทเฮายิ่งตอนนี้พระนางถึงกับประชวรแล้วหากไม่สามารถรักษาเหลนทั้งสามคนนี้ไว้ได้ แต่เรื่องอย่างการฆ่าแม่แย่งลูกเช่นนี้ราชวงศ์จะกล้าทำลงคอได้อย่างไรกัน ที่นี่มีคนมากมายที่ต้องได้รู้ได้เห็นหากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปจะเป็นผลดีได้อย่างไร ก็ถือว่านางตอบตกลงจึงไปเรียกพ่านย่วนกับหมอหลวงรวมถึงบรรดานางผดุงครรภ์มา เมื่อทุกคนได้ฟังก็หันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไปไม่ถึงจุดนั้นมาพูดเอาตอนนี้ย่อมส่งผลให้ในใจของทุกคนรู้สึกตื่นตระหนก แต่นี่คือพระประสงค์ของไทเฮาทุกคนจะพูดอะไรได้ นางผดุงครรภ์ผู้ที่ได้รับการแนะนำจากใต้เท้าชุยพลันเอ่ยขึ้นว่าท่านหญิงข้าน้อยขอบังอาจกล่าววาจาไม่สุภาพแม้ว่าพระชายาจะร่างกายอ่อนแอแต่พลังใจในการเป็นแม่ของนางกลับมีอย่างมหาศาล ใครก็ไม่อาจประเมินค่าสิ่งนี้ให้ต่ำได้ อีกทั้งพระชายาก็เป็นคนที่สวรรค์อำนวยพรเทพบนสวงสวรรค์ย่อมปกป้องคุ้มครองนางแน่ เสียนเฟยพูดอย่างเย็นชาว่านี่คือพระประสงค์ของไทเฮาพวกเจ้าจะทำเช่นไรก็ตามที่เห็นสมควรเถิดแต่หากมีอะไรเกิดขึ้น ก็จงระวังหัวของพวกเจ้าเอาไว้ให้ดี พูดจบนางก็หันหลังเดินเข้าไปในห้องคลอดชั้นนอก ทุกคนที่เหลืออยู่ต่างพากันถอนหายใจเฮือกไม่รู้ว่าควรต้องทำอะไรไปครู่ใหญ่ เมื่อถึงปลายยามโยการหดตัวของหยวนชิงหลิงก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นความเจ็บปวดก็เริ่มถาโถมเข้าใส่กระชั้นขึ้นเรื่อยๆแม้ว่านางจะไม่ใช่หมอแผนกสูตินรีเวชแต่ทั้งหมอหลวงและนางผดุงครรภ์ต่างก็บอกว่าหากยึดตามอาการเจ็บปวดในลักษณะนี้คาดว่าภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วยามจะอย่างไรก็ต้องถึงเวลาคลอดอย่างแน่นอน แต่เจ้าอาวาสยังไม่กลับมานี่สิ นางรอต่อไปไม่ได้แล้วจะลองคลอดตามธรรมชาติไม่ได้ เสียนเฟยอยู่ข้างนอกแล้วเรียกพวกหมอหลวงออกไปไม่รู้ว่าวางแผนการอะไรไว้กันแน่นางไม่อาจฝากชีวิตตัวเองกับลูกไว้ในมือของคนพวกนั้นได้แน่นอนแล้ว นอกจากนี้ฮูหยินเจ้าพระยาเจียงหนิงก็ยังไม่มีประสบการณ์มากนัก นางยังต้องการคำชี้แนะจากหยวนชิงหลิงอยู่ เมื่อคิดถึงตรงนี้นางก็ค่อยๆพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นแล้วพูดกับเจ้าห้าฮูหยินเจ้าพระยาเจียงหนิงรวมถึงอาซี่ว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเถิดเข้าห้องผ่าตัดกัน อยู่เหวินเฮาสูดลมหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งกล้ามเนื้อทั่วร่างพลันกระชับหดเกร็งขึ้นมาทันใด แม่นมสี่ดึงนางผดุงครรภ์คนที่ถูกแนะนำโดยใต้เท้าชุยเข้ามาแล้วพูดว่าเมื่อถึงเวลาท่านช่วยหน่อยเถิดนะ ยังพอมีแรงพูดอะไรได้อีกสักสองสามประโยคขอให้อยู่เหวินเฮาช่วยพยุงนางลุกขึ้น นางมองไปที่ย้วนพ่านแล้วพูดว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาข้าขอขอบคุณทุกท่านที่ดูแลและเอาใจใส่ข้าอย่างดีแต่ทุกคนก็คงรู้ดีว่าตอนนี้ร่างกายข้าอ่อนแอมากไม่อาจทนรับความเจ็บปวดจากการคลอดเองได้จริงๆจากสถานการณ์เหล่านี้ข้าจึงจะขอเลือกการผ่าตัดคลอดส่วนการผ่าตัดคลอดคืออะไร แน่นอนว่าทุกท่านอาจมีคำถามข้าจะอธิบายให้ทุกท่านฟังว่าการผ่าตัดคลอด เป็นสิ่งที่มีความหมายตามชื่อนั่นคือให้คนผ่าเปิดผิวบริเวณหน้าท้องของข้าแล้วนำทารกออกมาหลังจากนำเอาทารกออกมาแล้ว แสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมาจึงยิ้มแล้วพูดว่าข้ายังไม่กลัวเลย พวกเจ้าจะกลัวไปทำไมกันวางใจเถอะหากเกิดอะไรขึ้น เจ้าห้าจะเป็นคนรับผิดชอบเอง ไม่พะยะค่ะพระชายาพวกข้าไม่ได้กลัวเรื่องที่ต้องแบกความรับผิดชอบที่จะตามมา แต่วิธีการผ่าเปิดหน้าท้องที่ท่านว่ามานี้ มันจะสร้างความเจ็บปวดให้ท่านมากแค่ไหนหรือตัวท่านเอง กระทั่งความเจ็บปวดจากการคลอดเองก็ยังไม่อาจทนรับไหวหยวนชิงหลิงไม่ได้อธิบายเรื่องยาชาให้พวกเขาฟังแต่พูดแบบเลี่ยงปัญหาสำคัญไปว่าอย่างน้อยเด็กก็จะปลอดภัยไร้กังวลแน่นอน ไม่มีใครพูดอะไรเลยเมื่อเสียนเฟยได้ยินเรื่องนี้นางก็เห็นด้วยเป็นอย่างแรกรีบพูดขึ้นว่านี่ดูเหมือนจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วทำตามที่เจ้าพูดเถอะเมื่อครู่ทุกคนอยู่ข้างนอกต่างก็พูดกันว่าเจ้าได้รับพรมากมายนักหยวนชิงหลิงไม่สนใจนางแต่อยู่เหวินเฮากลับชำเลืองตามองดุๆใส่นางแวบหนึ่ง หมอหลวงจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามแต่ฮูหยินเจ้าพระยาเจียงหนิงกับคนอื่น ฮ่าฮ่า คืนนี้อาซี่อยู่ข้างๆ หยวนชิงหลิงตลอดโดยไม่พูดอะไรที่จริงแล้วนับตั้งแต่ที่หยวนชิงหลิงขอให้นางมาเป็นผู้ช่วย หัวใจของนางก็อยู่ในสภาวะตึงเครียดสุดขีดรู้สึกวิตกกังวลจนแทบทนไม่ได้ แต่เมื่อเห็นฮูหยินเจ้าพระยาเจียงหนิงเปลี่ยนเสื้อผ้านางก็วางความรู้สึกทั้งหมดลงจูงมือแม่นมสี่หมันเอ๋อเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที รวมไปถึงนางผดุงครรภ์ก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเช่นกัน หยวนชิงหลิงหันไปมองย่วนพ่านกับหมอหลวงแล้วพูดว่าทุกท่านโปรดรออยู่ที่นี่ก่อน หากมีเรื่องฉุกเฉินร้ายแรงอะไรหมันเอ๋อจะออกมาแจ้งกับทุกท่านเอง อยู่เหวินห้าวก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเสียนเฟยรีบเข้ามาคว้าตัวเขาไว้ทันทีเจ้าเสียสติไปแล้วหรือห้องที่มีกลิ่นคาวเลือดเช่นนั้น เจ้าจะเข้าไปได้อย่างไรกัน อยู่เหวินห้าวแก่มือของนางออก ชีวิตภรรยาของข้าแขวนอยู่บนเส้นได้แล้วข้ายังต้องสนใจอะไรกับแค่ห้องที่มีกลิ่นคาวเลือดหรือไม่มีกลิ่นคาวเลือดด้วยล่ะถ้าท่านกลัวล่ะก็โปรดออกไปเสียเถอะ พูดจบก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ด้านหลัง เสียนเฟยโกรธจนแทบจะเสียสติอยู่แล้วนับตั้งแต่สมัยโบราณมามีผู้ชายที่ไหนเข้าห้องคลอดไปอยู่ดูการคลอดด้วย ช่างเป็นเรื่องอัปมงคลอะไรอย่างนี้ นางรอให้อยู่เหวินเฮาออกมาแล้วไปยืนขวางอยู่ตรงหน้าเขาพูดอย่างใส่อารมณ์ว่าหากเจ้ากล้าเข้าไปล่ะก็ข้าจะสั่งให้คนมาจับเจ้ามัดไว้เสียเดี๋ยวนี้ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนตอนที่หมาน้อยมาจากไหน อยู่เหวินเฮาเลี่ยงโดยการเดินอ้อมตัวนางไปไม่ให้นางเข้าใกล้เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าเปื้อนอีกทั้งไม่มัวพูดอะไรไร้ประโยชน์เขาหยิบสเปรย์ที่หยวนชิงหลิงจัดเตรียมไว้ขึ้นมาฉีดใส่ตัวเองแล้วรีบเข้าไปทันทีปิดประตูได้ก็ตะโกนมาจากข้างในว่ากู้ซือทางหยางเฝ้าประตูไว้ให้ดีไม่มีการอนุญาตจากข้าต่อให้เง็กเซียนฮ่องเต้มาก็ไม่ต้องให้เข้ามาทั้งนั้น กู้ซือกับทังหยางระดมทหารรักษาพระองค์และทหารโจรทันทีวางกำลังล้อมห้องผ่าตัดทั้งหมดเอาไว้อย่างแน่นหนาทั้งคู่เข้ามาคุ้มกันอยู่ตรงหน้าประตูห้องชั้นนอกและประตูห้องชั้นในยกสองมือขึ้นกอดาอกท่าทีเคร่งเครียดจริงจังประดุจเทพทวารบานดำผู้เฝ้าประตู เสียนเฟยโกรธจนหัวใจปวดหนึบแล้ว นางยกมือขึ้นมากดที่หน้าอกตัวเองแล้วพูดอย่างเย็นชาว่าได้ได้ แม่ทำทุกอย่างที่คิดว่ามันดีเพื่อเจ้ามาตลอด แต่เจ้ากลับไม่เห็นคุณค่าช่างน่าผิดหวังนักนับจากนี้ไปหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นเจ้าก็จงอย่ามาขอให้แม่ช่วยเด็ดขาด แม่นมาหูเข้ามาปลอบนางท่านหญิงท่านใจเย็นใจเย็นก่อนนะเพคะท่านอ๋องเองก็ไม่มีทางเลือกแล้วเช่นกันพระชายาตั้งครรภ์แฝดสามเป็นธรรมดาที่สถานการณ์พิเศษก็ย่อมต้องรับมือด้วยวิธีการพิเศษอย่ายึดติดกับสิ่งเหล่านี้เลยนะเพคะ เมื่อเสียนเฟยได้ยินคำพูดนี้ก็โกรธจนพูดไม่ออกอย่างถึงที่สุด นางรู้สึกเหมือนว่าตัวเองช่างหัวเดียวกระเทียมลีบยืนหยัดอยู่เพียงลำพังไร้คนสนับสนุน ไม่มีใครเข้าใจความเพียรพยายามอย่างหนักของนางไม่มีใครรู้ว่านางผ่านความเหนื่อยยากลำบากมามากมายแค่ไหน ความคับข้องใจและความขมขื่นพุ่งเข้าโจมตีในหัวใจของนางไม่หยุด ไทเฮาเป็นคนที่มาจากตระกูลซูเดิมทีนางควรจะได้เป็นฮองเฮา แต่ตอนนี้กลับต้องอยู่ภายใต้ฮองเฮาอีกทั้งบนหัวนางก็ยังมีกุ้ยเฟยที่อยู่สูงเหนือไปกว่าอีกหนึ่งคน เดิมมันควรจะเป็นเกียรติยศที่ตามมาโดยธรรมชาติแต่กลับต้องตกลงไปติดอยู่ในลมแบบดื้อๆแต่ในห้องผ่าตัดไม่มีใครมีเวลาสนใจความเวทนาสงสารตัวเองของนางทั้งสิ้น บนเตียงผ่าตัดหมันเอ๋อดึงกระจกทองแดงขึ้นมา กระจกทองแดงบานนี้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษมีขนาดใหญ่มาก เมื่อนำไปแขวนไว้เหนือศีรษะของหยวนชิงหลิงการออกแบบของกระจกบานนี้จะช่วยทำให้นางสามารถมองเห็นสถานการณ์ในการผ่าตัดได้อย่างชัดเจน แม่นมตอนที่ข้ากินมื้อเที่ยงนั่นประมาณยามอะไรหรือหยวนชิงหลิงถาม แม่นมสี่ตอบว่าพระชายาเป็นยามอู่เพก ตอนนี้เป็นช่วงปลายยามโหม่แล้ว หยวนชิงหลิงพยักหน้านั่นก็แปลว่าผ่านไปหกชั่วโมงแล้ว นางหันไปมองฮูหยินเจ้าพระยาเจียงมั่นใจหรือไม่ อันที่จริงฮูหยินเจ้าพระยาเจียงไม่ได้มีความมั่นใจอะไรมากมาย นางเป็นผู้ช่วยของไทเฮามานานหลายปียังเคยทำการผ่าคลอดให้หญิงมีครรภ์มาแล้วครั้งหนึ่งแต่แท้ที่จริง ล้วนเป็นนางที่ช่วยทำคลอดให้และมีบางครั้งที่จำเป็นต้องมีการผ่าคลอดนางคุ้นเคยกับคำว่าผ่าคลอด ขาของหยูเหวินเฮาก็เริ่มสั่นพับๆอ่อนยวบเขายืนอยู่ข้างๆหยวนชิงหลิงพยายามอยากจะช่วยทำอะไรสักอย่างแต่กลับพบว่าตัวเองไม่อาจสอดมือเข้าไปได้ หยวนชิงหลิงพิจารณาปริมาณของยาชา นางใช้ยาระงับความรู้สึกภายนอกร่วมด้วยเพราะการใช้ยาชาเฉพาะที่จะสามารถทำให้นางมีสติแจ่มชัด มันจะได้จริงๆหรือ อยู่เหวินเฮาจับมือนาง ต้องได้แน่นอนอยู่แล้วสิหยวนชิงหลิงยิ้มให้กำลังใจเขาอีกไม่นานเจ้าก็จะได้เห็นหน้าลูกๆแล้วนะ อยู่เหวินเฮาขอบตาแดงก่ำออกมาเมื่อไหร่ต้องตีให้หลาบจำทรมานเจ้าเหลือเกินจริงๆเจ้าลูกพวกนี้ ยังจะตัดใจตีลงอยู่หรือไม่หยวนชิงหลิงหาเรื่องมาคุยกับเขาเพื่อช่วยผ่อนคลายอารมณ์อันตึงเครียดของเขาให้ค่อย โดยปกติคนเป็นหมอมักจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของแม่ที่จะคลอดรวมถึงช่วยผ่อนคลายอารมณ์ของบรรดาญาติมิตรที่อยู่ด้วย ลูกสาว อยู่เหวินเฮาคิดถึงบรรดาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนุ่มนิ่มน่ารักมีเสน่ห์และมีหน้าตาละไม้คล้ายหยวนชิงหลิงคิดได้ดังนั้นก็รู้สึกว่าตัดใจตีไม่ลงขึ้นมาเสียแล้ว ในจวนอ๋องฉู่ตอนนี้มีคนอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน นอกจากคนที่มีหน้าที่เฝ้าประตูคนอื่นที่เหลือต่างก็มารวมตัวกันอยู่นอกห้องผ่าตัดทั้งหมด คนพวกนี้ส่วนใหญ่ต่างมาเฝ้าจับตาดูอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนที่หยวนชิงหลิงมีอาการปวดท้องและอาเจียนแล้วบางคนก็มานานกว่านั้นเล็กน้อยพวกเขาพากันมาที่นี่หลังจากที่รู้เรื่องของแฝดสาม ในตอนที่ทุกคนมารวมตัวกัน โดยมีจุดประสงค์ร่วมกันเพียงหนึ่งเดียวนั่นจะก่อให้เกิดความความเหนียวแน่นอันแข็งแกร่งขึ้น พิธีบูชาสวรรค์ครั้งนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการมีทั้งขุนนางทั้งบุญและบูเข้าร่วมมากมาย ใต้แท่นบูชาล้วนคราคอร่ำไปด้วยผู้คน ตาของอองอานสอดสายคมกริบเขาเห็นสวีอีมายืนรออยู่ท่ามกลางฝูงชนอย่างกระวนกระวายจ้องมองไปที่เจ้าอาวาสตาไม่กระพริบอองอานแค่นยิ้มเย็นชาทันทีเป็นอย่างที่คาดไว้จริงๆเจ้าอาวาสคือกุญแจสำคัญ เมื่อพิธีสิ้นสุดลงเขาสั่งให้คนไปขวางสวีอีไว้ ไม่ให้เข้าใกล้เจ้าอาวาสได้ ฮ่องเต้หมิงหยวนทรงเชิญเจ้าอาวาสขึ้นราชรถหลวงเนื่องจากเสร็จพิธีบูชาสวรรค์แล้วกลับวังไปยังต้องทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษของตระกูลอยู่เหวินอีก กว่าสวีอีจะสลัดคนของอองอานไปได้อย่างยากลำบากกลับทำได้เพียงต้องยืนมองราชรถหลวงวิ่งห่างออกไปตาปริบ ฮ่าฮ่า แต่เพราะมีกองทหารรักษาพระองค์คุ้มกันรวมถึงประชาชนก็แน่นหนามากเขาจนปัญญาจะแทรกตัวเข้าไปได้เสียงรอบข้างก็อึกทึกอื้ออึงไปหมดต่อให้เขาตะโกนเรียกจนคอแตก เขาทำได้เพียงขี่ม้ากลับไปที่จวนอย่างรวดเร็วเพื่อขอให้ท่านอ๋องเป็นผู้ไปหยุดรถคันนั้น อยู่เหวินเฮาเห็นท้องของหยวนชิงหลิงถูกผ่าเปิดแล้วถูกขยายกว้างเผยให้เห็นปากแผลขนาดใหญ่ที่มีเลือดสีแดงสดไหลนองเหมือนกับปากอันใหญ่โตของสัตว์ประหลาด สิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวยิ่งขึ้นไปกว่านั้นคือหยวนชิงหลิงยังสามารถสั่งการชี้แนะการผ่าตัดได้อย่างมีระบบระเบียบ เจ้าห้าฟังแค่เสียงหัวใจเต้นอย่ามองที่ท้องจงมองมาที่ข้าหยวนชิงหลิงยังมีเวลาแบ่งมาคุยกับเขาได้อีก คว้าหูฟังที่ห้อยไว้ตรงหูขึ้นมาตั้งใจฟังเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงดังตึกตัก แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอุปปาทานของเขาหรือไม่ เขารู้สึกว่าหัวใจของตัวเองเต้นแรงกว่าหัวใจของนางมากมายหลายเท่า ด้วยความอกสั่นขวัญหายอาซี่รับผิดชอบในการส่งอุปกรณ์เช็ดเหงื่อนางผดุงครรภ์ยืนดูอยู่ข้างๆรอคอยเวลาที่เด็กออกมา สามารถเปิดมดลูกได้เลยหยวนชิงหลิงมองดูสถานการณ์จากกระจกทองแดงเปิดผิวหน้าท้องแล้วสั่งการว่าฮูหยินอย่าให้มือสั่นไม่เป็นไรผ่าเปิดมดลูก อาซี่ใช้สำลีซับเลือดต้องให้ไวดีมากอาซี่ เสียงของนางเริ่มอ่อนแรงลงไปอย่างเห็นได้ชัดแล้ว ฮูหยินเจ้าพระยาเจียงหนิงถอนหายใจเฮือกใหญ่มองเห็นแล้ว อยู่เหวินเฮาก็มองดูด้วยเช่นกันตัวสั่นงันงกจนฝ่าเท้าแทบไม่ติดพื้นเขาไม่รู้ว่าเหงื่อไหลจนทำดวงตาพร่าหรือเพราะความหน้ามืดตาลายกันแน่เขาเห็นเพียงเลือดสด นางผดุงครรภ์เตรียมตัวให้พร้อมฮูหยินเจ้าพระยาเจียงหนิงพูดอย่างสงบนิ่ง นางเอียงตัวหลบไปด้านข้างเพื่อให้อาซี่ก้าวมาข้างหน้าเพื่อซับเลือดนางอุ้มเด็กคนแรกออกมาอาซี่ก็ตัดสายสะดือออกอย่างรวดเร็ว นางผดุงครรภ์หยิบผ้าขนหนูผ้าฝ้ายผืนหนึ่งขึ้นมาห่อตัวไว้เปลี่ยนท่าอุ้มด้วยสองมืออย่างชำนาญยกนิ้วขึ้นปากก็พูดด้วยเสียงอันดังว่ายินดีกับท่านอ๋องและพระชายาด้วยเพคะเป็นเด็กผู้ชาย นางคว่ำตัวเด็กลงแล้วตบเบาๆสองสามครั้งก็ได้ยินเสียงร้องอูแวะแวะดังขึ้นมาเด็กน้อยเริ่มร้องไห้แต่เสียงร้องนั้นไม่ได้ดังมาก อยู่เหวินเฮาฟังเสียงหัวใจไปพลางมือก็ยื่นขึ้นมาเช็ดเหงื่อไปพลางเขาไม่ได้มองลูกเลยได้แต่มองหยวนชิงหลิงเขาร้องไห้แล้วร้องจนน้ำตาไหลนองอาบหน้าราวเขื่อนแตก หยวนชิงหลิงก็ขอบตาแดงเรื่อเช่นกัน เงยหน้ามองเขาตาทึ่ม นางผดุงครรภ์วางเด็กไว้อีกด้านแม่นมสี่กับหมันเอ๋อรีบเดินเข้าไปเช็ดเลือดออกจากตัวทั้งแม่นมสี่และหมันเอ๋อต่างก็ร้องไห้กันหมด ขอแสดงความยินดีกับท่านอ๋องและพระชายาเป็นเด็กผู้ชายอีกแล้วเพคะนางผดุงครรภ์พูดขึ้น อยู่เหวินเฮาเริ่มรู้สึกใจคอไม่สงบขึ้นมาแล้วเช็ดที่ขอบตาแล้วมองตาปริบๆเป็นผู้ชายอีกแล้วหรือ น่ายินดีช่างน่ายินดีเหลือเกินเพคะนางผดุงครรภ์พูดด้วยรอยยิ้มเต็มหน้า นางยังคงคว่ำตัวเด็กแล้วตบเบาๆเด็กน้อยเบ้ปากแล้วร้องให้ดังโฮโฮออกมาสองครั้งแต่หลังจากนั้นก็ปิดปากแน่นไม่ยอมร้องต่อแล้ว ที่นอกห้องจู่ๆทางหยางก็หันไปมองกู้ซือแล้วถามว่าเสียงหมามาจากที่ไหนกันส่งเสียงร้องดังโฮ่งๆต่อเป่ามาอย่างนั้นหรือ